ต้มไก่นะครับ อันดับแรก ใส่พริกนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะครับแล้วแต่ ความชอบของแต่ละคน นะครับ ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับก่อนในการตำ โขลกให้มันละเอียดนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับ จะเข้าเนื้อไก่ได้ดี จากนั้น ใส่หอมแดง หอมแดงใส่เยอะเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เยอะขนาดนี้ มือบิดด้วยหน่อยกระเด็นขึ้นมา เทียมนะครับ เครื่องปรุงนะครับนะ อ้าว ขมิ้น มิ้นอ่อนนะครับ ต่อไป กระชาย เพิ่มรสชาตินิด เครื่องตำเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ ต้มน้ำให้เดือดนะครับเอาเครื่องลง นะครับ แล้วก็ปรุงน้ำก่อนแล้วค่อยใส่ต้มไก่อ่ะมาไปตามไปนะครับ ติด มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ๋อลืมลืมนะครับ เราใส่รสดีลงไปในพริกเลยนะครับนิดนึง อ่าน้ำเดือดแล้วนะครับ เครื่องปรุงลง อืมล้างนกคกลงไปด้วยเลย อืม อ่า ข่าลงไป ตะไคร้ลงไป นะครับส้มขามลงไปขามอ่อนนะครับ ต่อมา เติมน้ำปลาร้านิดนึงครับ อืม น้ำปลา อย่าเพิ่งใส่ไก่นะครับต้มน้ำให้ได้ก่อน ปลาแล้วก็ใส่ผงชูรสผงนัวไปนิดนึงนะครับ อืม อ่าพอ อ่าลองชิมน้ำซุปได้ไหม ได้แล้ว น้ำปลาร้าอีกนิดนึง อ้าว เนื้อไก่ลงเลยเนื้อไก่ที่สับไปแล้วนะครับลงเลย ไม่ต้องคนนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งคนมันนะ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งค่อยคนแล้วก็ปรุงรสเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับ อ่า ส่วนกะเพราใส่ตอนท้ายครับก่อนจะยกลง ฝา ใส่กะเพรา เรียบร้อยนะครับ ยกลงได้เลยทีนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อย เรียบร้อยครับเสร็จแล้วยกลงได้เลย เรียบร้อยแล้วนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่ะพอดีแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับ เสร็จเรียบร้อย